ในคืนแต่งงานที่ควรเต็มไปด้วยความสุข กลับกลายเป็นฝันร้ายที่ไม่มีวันลืม เจ้าสาวที่เคยคิดว่าเธอหนีจากอดีตมาได้แล้วกลับต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่ควรมีอยู่บนโลกนี้ เสียงกระซิบเย็นเยือกมือที่เย็นเฉียบและรอยยิ้มจากเขาคนที่เธอคิดว่าตายไปแล้ว แต่เขากลับมาและเขามีเพียงคำพูดเดียวให้เธอ ถึงเวลาของเธอแล้ว คืนนี้ไม่มีใครหนีรอดจากอดีตได้ เรื่องราวสุดสยองของงานแต่งงานที่จบลงด้วยความตายจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในเรื่องจริงสุดสะพรึงที่คุณไม่ควรพลาด นี่คืองานแต่งงานที่ทุกคนรอคอย ดอกไม้สีขาวประดับทั่วทั้งห้องโถง กลิ่นหอมของกุหลาบและลิลลี่บวนในอากาศ เสียงไวโอลินบรรเลงท่วงทำนองแสนหวาน แขกเหรื่อมากมายต่างจับจ้องไปที่เจ้าสาว เธอสวมชุดลูกไม้สีงาช้างระยิบระยับ รอยยิ้มของเธองดงามราวกับเทพธิดา แต่ในแววตากลับซ่อนบางสิ่งที่ไม่มีใครสังเกตเห็น เจ้าบ่าวยืนรออยู่หน้าแท่นพิธี ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความสุขและความภาคภูมิใจ แต่ภายใต้รอยยิ้มนั้นเขาซ่อนบางอย่างไว้เช่นกัน พระสงฆ์เริ่มทำพิธี เสียงสวดมนต์ก้องกังวานทั่วห้อง ทุกอย่างดำเนินไปอย่างสมบูรณ์แบบ จนกระทั่งถึงช่วงแลกเปลี่ยนคำสาบาน เจ้าสาวเอื้อมมือไปรับแหวนจากเพื่อนเจ้าสาว มือของเธอสั่นไหวเล็กน้อย เธอหันไปสบตากับเจ้าบ่าว แววตาของเขาเปลี่ยนไป เย็นชา ว่างเปล่า เสียงหัวใจของเธอเต้นแรงขึ้น ลมหายใจเริ่มติดขัด แต่เธอต้องฝืนยิ้ม เธอสวมแหวนให้เขาด้วยมือที่สั่นเทา เจ้าบ่าวยกมือเธอขึ้นจูบเบา ฮ่าฮ่า ริมฝีปากของเขาเย็นเฉียบ เหมือนปราศจากชีวิต ความเงียบปกคลุมทั้งห้องโถง มีเพียงเสียงลมหายใจของเธอที่หนักขึ้น บางอย่างผิดปกติ แต่ไม่มีใครรู้ว่าอะไร เธอรู้สึกถึงสายตาจ้องมองมาจากมุมห้อง เย็นแย่เยือก เส้นขนที่ต้นคอลุกชัน เธอหันไปมอง ชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงนั้น แต่งกายด้วยชุดสูทสีดำ ใบหน้าของเขาคุ้นเคยอย่างประหลาด แล้วเธอก็นึกออก มันคือใบหน้าของอดีตคู่หมั้นที่หายตัวไป เมื่อ1 ปีก่อน เขาตายไปแล้ว แต่ตอนนี้เขายืนอยู่ที่นี่ จ้องมองเธอ ด้วยแววตาอาฆาต ริมฝีปากของเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า ไม่มีเสียงเล็ดรอดออกมา แต่เธอเข้าใจทุกคำที่เขาพูด เธอสัญญาว่าจะรักฉันตลอดไป เลือดในกายเธอเย็นเฉียบ เธอถอยหลังไปหนึ่งก้าว แขนขาของเธอหนักราวกับถูกพันธนาการ เจ้าบ่าวขมวดคิ้ว เป็นอะไรไป เสียงของเขานุ่มนวล แต่เธอได้ยินบางอย่างแทรกอยู่ในนั้น ความสงสัย ความหวาดระแวง เธอหันไปมองแขกในงาน ทุกคนยังคงยิ้มแย้ม ไม่มีใครสังเกตเห็นชายคนนั้น หรือว่าไม่มีใครเห็นเลย หัวใจของเธอเต้นรัวจนเหมือนจะหลุดออกจากอก แต่แล้ว เสียงกระซิบเย็นเยียบก็ดังขึ้นอีกครั้ง เธอทรยศฉัน เธอหอบหายใจถี่ขึ้น มือกำชายกระโปรงแน่นจนเล็บจิกเข้าเนื้อ เธอไม่ต้องการได้ยินเสียงนั้นอีก เธอหลับตาลง พยายามบอกตัวเองว่านี่เป็นเพียงภาพหลอน แต่เมื่อเธอลืมตา ชายคนนั้นมายืนอยู่ข้างหน้าเธอแล้ว ใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงไอเย็นจากร่างของเขา เธอกรีดร้อง แล้วทุกอย่างก็พลันแตกกระจาย เสียงกรีดร้องของเธอก้องสะท้อนทั่วห้องโถง แขกในงานชะงักทุกสายตาจับจ้องมาที่เธอ เจ้าบ่าวคว้าตัวเธอไว้แขนของเขาแน่นราวกับกรงเหล็ก เกิดอะไรขึ้น เขาถามเสียงเครียด แต่เธอไม่อาจตอบได้ ลมหายใจของเธอติดขัดหัวใจเต้นกระหน่ำ เธอมองไปรอบ ฮ่าฮ่าชายคนนั้นหายไปแล้ว ราวกับไม่เคยมีตัวตน หรือว่ามีเพียงเธอเท่านั้นที่เห็น เสียงกระซิบเย็นเยียบดังขึ้นอีกครั้ง เธอจะต้องชดใช้ เธอสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้าน เธอไม่รู้ว่าตัวเองเผลอถอยหลังไปเมื่อไร รู้ตัวอีกทีแผ่นหลังของเธอก็ชนเข้ากับโต๊ะยาวของงานเลี้ยง แก้วไวน์ล้มกระจัดกระจาย เหล้าแดงราดลงบนชุดเจ้าสาวเป็นด่างดวง เหมือนเลือด เหมือนคืนที่เขาตาย เธอหอบหายใจดวงตาเบิกกว้าง ภาพในอดีตหลั่งไหลเข้ามาเหมือนกระแสน้ำเชี่ยว คืนที่ฝนตกหนัก เธอขับรถออกจากบ้าน ทะเลาะกับเขา เสียงตะโกนดังก้องในหัว เธอผลักเขาออกไปกลางถนน แสงไฟหน้ารถพุ่งเข้าใส่ เสียงเบรกกรีดร้อง ร่างของเขากระเด็นลอยขึ้นก่อนตกลงมากระแทกพื้น เธอขยับริมฝีปากจะปฏิเสธ แต่เสียงของเขากระซิบซ้ำ เธอฆ่าฉัน แล้วทันใดนั้น ไฟทั้งงานก็ดับลง เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากทุกทิศทาง ความมืดกลืนกินทุกสิ่ง แขกในงานส่งเสียงแตกตื่นเก้าอี้ล้มระเนระนาด เสียงแก้วไวน์ตกกระทบพื้นแตกกระจาย เธอยืนตัวแข็งทื่อท่ามกลางความโกลาหล หัวใจเต้นโครมครามในอก เธอพยายามหายใจเข้าแต่ความกลัวรัดแน่นจนจุกอก เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ฉันยังอยู่ตรงนี้ ลมหายใจเย็นเฉียบเป่ารดต้นคอ เธอสะดุ้งเฮือกร่างแข็งทื่อ มือเย็นเยียบเอื้อมมาจากความมืด สัมผัสข้อมือเธอบีบแน่น เธอสะบัดมือออกก้าวถอยหลังจนแผ่นหลังชนเข้ากับใครบางคน อย่าทิ้งฉัน เสียงนั้นดังขึ้นข้างหู เธอกรีดร้องสุดเสียง แล้วไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง เธอหอบหายใจถลึงตามองไปรอบตัว ทุกคนยังยืนอยู่ที่เดิมแต่สีหน้าเต็มไปด้วยความตกใจ เจ้าบ่าวจับไหล่เธอแน่น เกิดอะไรขึ้น เธออ้าปากจะตอบแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือของเธอยังคงเย็นเฉียบ เธอเหลือบมองข้อมือตัวเอง รอยแดงเป็นจ้ำปรากฏขึ้นเป็นรอยนิ้วมือ เหมือนมีใครบางคนเคยจับเธอไว้จริง ฮ่าฮ่า เลือดในกายเย็นเฉียบ เธอหันขวับไปมองรอบห้อง แล้วเธอก็เห็นเขา อดีตคู่หมั้นของเธอยืนอยู่ริมเวที ร่างของเขาซีดเผือด ดวงตาว่างเปล่า ริมฝีปากแสยะยิ้ม จากนั้นเขาก็ยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า ชี้ตรงมาที่เธอ แล้วพูดออกมาชัดเจน ถึงตาเธอแล้ว หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ ลมหายใจติดขัดเหมือนมีมือบีบคอ เสียงรอบตัวค่อยๆเงียบลง ทุกอย่างชะงักงัน เธอจ้องไปที่เขา อดีตคู่หมั้นของเธอยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ร่างกายของเขาซีดขาวเหมือนซากศพที่จมน้ำ ดวงตาว่างเปล่าเหมือนไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป ถึงตาเธอแล้ว เสียงของเขาก้องสะท้อนอยู่ในหัว เธอส่ายหน้าพยายามถอยหลัง แต่ขาของเธออ่อนแรงจนแทบยืนไม่ไหว เจ้าบ่าวขยับเข้ามาใกล้แต่ไหล่เธอเบา ฮ่าฮ่า คุณเป็นอะไร เธอหันไปมองเขา น้ำตาคลอเบ้า ปากของเธอขยับจะพูดบางอย่าง แต่เสียงของเธอกลับหลุดออกมาเป็นเสียงกระซิบสั่นเครือ เขาอยู่ตรงนั้น เจ้าบ่าวขมวดคิ้วมองตามสายตาของเธอ ใคร เธอหันกลับไป แต่ตรงนั้น ว่างเปล่า เขาหายไปแล้ว เธอสั่นสะท้านความกลัวแล่นไปทั่วร่าง แต่ก่อนที่เธอจะตั้งสติได้ เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากกลางห้องโถง เสียงแก้วตกกระแทกพื้น ทุกคนหันขวับไปมอง เพื่อนเจ้าสาวคนหนึ่งยืนตัวแข็ง ใบหน้าซีดเผือดริมฝีปากสั่นระริก เธอชี้ไปที่เค้กแต่งงาน เค้กสามชั้นสีขาวสง่างาม ที่ตอนนี้มีบางอย่างเปลี่ยนไป เลือดสีแดงเข้มไหลซึมออกจากกลางเค้ก หยดลงบนโต๊ะ ซึมผ่านผ้าปูสีขาวเป็นวงกว้าง แขกบางคนอ้าปากค้างบางคนยกมือปิดปากตัวเอง เสียงฮือฮาดังขึ้นอย่างตื่นตระหนก เจ้าบ่าวรีบเดินไปที่เค้กก่อนเอื้อมมือไปแตะของเหลวสีแดงนั้น กลิ่นคาวโชยขึ้นมาทันที นี่มัน เขาชะงักร่างกายแข็งค้าง ก่อนจะหันขวับมามองเธอ สายตาของเขาเปลี่ยนไป จากความสงสัยเป็นความหวาดกลัว เธอยืนนิ่ง รู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลรอบตัว แล้วทันใดนั้น เสียงกระซิบเย็นเยือกก็ดังขึ้นอีกครั้ง ถึงเวลาชดใช้แล้ว เสียงกระซิบนั้นก้องอยู่ในหัวของเธอ ดังกว่าครั้งไหน ฮ่าฮ่าแหลมคมเจาะลึกลงไปในจิตใจ เธออ้าปากหอบหายใจถอยหลังชนเข้ากับเก้าอี้ แขกในงานยังคงส่งเสียงแตกตื่น บางคนลุกขึ้นยืนบางคนถอยหนีจากโต๊ะเค้ก ของเหลวสีแดงยังคงไหลออกมา หนาหนักและเข้มข้น กลิ่นคาวโชยไปทั่ว มือของเธอสั่นสะท้าน เธอรู้ว่าเลือดนั้นมาจากไหน จากใคร เธอกัดริมฝีปากแน่นพยายามบังคับตัวเองให้สงบ แต่แล้ว เสียงบางอย่างก็ดังขึ้นจากภายในเค้ก ตึกตึกตึก เหมือนเสียงของบางอย่างที่ยังมีชีวิต เสียงหัวใจเต้น แต่ไม่ใช่ของเธอ แขกในงานเริ่มถอยหนีจากโต๊ะ เจ้าบ่าวชะงักไปชั่วขณะก่อนจะเอื้อมมือไปแตะที่ตัวเค้ก ทันทีที่นิ้วสัมผัสพื้นผิวสีขาว ปัง เค้กระเบิดแตกกระจาย เศษครีมและเนื้อเค้กกระเด็นไปทั่ว กลิ่นเนยหวานคลุ้งในอากาศ แต่สิ่งที่โผล่ออกมาท่ามกลางซากเค้ก ไม่ใช่แค่ของหวาน มันคือ มือ มือซีดเผือดเต็มไปด้วยรอยฟกช้ำ นิ้วบิดเบี้ยวเหมือนถูกหักอย่างโหดเหี้ยม เล็บฉีกขาดเหมือนพยายามจะตะกุยบางอย่างก่อนตาย เสียงกรีดร้องดังขึ้นทั่วห้อง แขกบางคนทรุดลงไปกองกับพื้น บางคนรีบพุ่งไปที่ประตู แต่ยังไม่มีใครกล้าขยับเข้าใกล้สิ่งที่อยู่ในเค้กนั้น เจ้าบ่าวถอยหลังไปสองก้าว ใบหน้าของเขาซีดเผือด เธอเองก็แทบจะยืนไม่ไหว เธอรู้ดีว่ามือนั้นเป็นของใคร เธอไม่ต้องการเห็นอีก แต่เธอกลับละสายตาไม่ได้ เพราะทันใดนั้นเอง มือซีดเผือดนั้น ขยับ นิ้วซีดเผือดขยับกระตุกช้า ฮ่าฮ่า เหมือนบางอย่างกำลังตื่นขึ้น เธอหอบหายใจตัวสั่นสะท้าน มือข้างนั้นไม่ใช่แค่อวัยวะไร้วิญญาณ มันยังมีชีวิต หรือแย่กว่านั้น มันกำลังกลับมา เสียงกรีดร้องดังขึ้นอีกระลอกแขกในงานพากันลนลานหนี เจ้าบ่าวยืนตัวแข็งเหงื่อเย็นไหลลงตามขมับ เขาไม่กล้าแม้แต่จะก้าวเข้าไปใกล้ มือข้างนั้นกระตุกอีกครั้ง แล้วบางอย่างก็ตามออกมา แขน ตามมาด้วย ศีรษะ หัวใจของเธอเต้นรัวแทบระเบิด เธออยากจะหนีแต่ขากลับอ่อนแรง ร่างนั้นค่อยๆโผล่ออกมาจากซากเค้ก เลอะไปด้วยครีมขาวและเลือดสีแดงสด มันคือร่างของชายคนหนึ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ปากแสยะยิ้ม แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน เธอจำเขาได้ดี อดีตคู่หมั้นของเธอ คนที่เธอฆ่าไปแล้ว ริมฝีปากซีดของเขาขยับช้า ฮ่าฮ่า เปล่งเสียงแหบพร่า เธอคิดว่าเธอจะหนีพ้นงั้นหรือ เธอสะดุ้งสุดตัวร่างแทบทรุดลงกับพื้น น้ำตาไหลออกมาอย่างห้ามไม่อยู่ ไม่นะ ฉัน เธอส่ายหน้ารู้สึกเหมือนกำลังจะเป็นบ้า แต่เขากลับยิ้มกว้างขึ้น ร่างกายเน่าเปื่อยของเขาก้าวออกมาจากกองเค้ก เลือดไหลลงบนพื้นเป็นทางยาว เสียงฝีเท้าของเขาดังสะท้อนในความเงียบ แขกในงานไม่มีใครกล้าขยับ ทุกสายตาจับจ้องไปที่ภาพตรงหน้า เขายื่นมือออกมา มาทางเธอ ถึงเวลาของเธอแล้ว มือเย็นเยียบเอื้อมเข้ามาใกล้ เธอกรีดร้องสุดเสียง แต่ไม่มีใครช่วยเธอได้อีกแล้ว เสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนก้องไปทั่วห้องโถง แต่ไม่มีใครเคลื่อนไหว ไม่มีใครช่วยเธอ ทุกคนยืนตัวแข็งดวงตาเบิกกว้างด้วยความหวาดกลัว บางคนยกมือปิดปากบางคนทรุดลงกับพื้น แต่ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะขยับเข้าใกล้ เธอหอบหายใจถี่หัวใจเต้นโครมครามจนแทบแตกสลาย ร่างที่เคยไร้ชีวิตของอดีตคู่หมั้นยังคงเดินเข้ามา ช้า ฮ่าฮ่า หนักแน่น กลิ่นเหม็นเน่าคละคลุ้งในอากาศ กลิ่นของดินชื้นกลิ่นของความตาย มือของเขาเอื้อมออกมา นิ้วเรียวยาวซีดขาวแตะลงบนต้นแขนของเธอ เย็นยะเยือก ราวกับถูกฝังอยู่ใต้ดินมานานนับปี เธอสะดุ้งเฮือก ขนอ่อนทั่วร่างลุกชัน อย่าแตะต้องฉัน เธอสะบัดแขนออกสุดแรง ร่างของเขาเซไปเล็กน้อย แต่ยังคงยืนอยู่ตรงนั้น ริมฝีปากแตกร้าวของเขาแสยะยิ้ม เธอคิดว่าเธอหนีฉันพ้นจริงๆเหรอ เสียงของเขาแหบพร่าราวกับผ่านความเจ็บปวดมาเนิ่นนาน เธอเป็นของฉันตั้งแต่วันนั้น เธอส่ายหน้ารัวน้ำตาไหลอาบแก้ม ฉันไม่ได้ตั้งใจ เธอพึมพำเสียงสั่นเครือ แต่เขาแค่หัวเราะเบา ฮ่าฮ่า เสียงหัวเราะนั้นเย็นชาก้องสะท้อนไปทั่วโถง เธอผลักฉันออกไปกลางถนน เธอมองฉันถูกรถชน เธอไม่แม้แต่จะหันกลับมาดูร่างฉัน เธอกัดริมฝีปากจนได้รดเลือด ร่างกายเธอสั่นสะท้านไปหมด ฉันกลัว เธอสะอื้นออกมา แต่เขากลับเอียงศีรษะมองเธอด้วยดวงตาว่างเปล่า แล้วตอนนี้เธอไม่กลัวหรือ มือของเขาขยับมาจับข้อมือเธอ บีบแน่นจนเธอเจ็บแปลบ เธอพยายามดิ้นรนแต่แรงของเขาหนักแน่นอย่างน่าประหลาด เหมือนมีบางอย่างยึดเธอเอาไว้ เธอเป็นของฉัน เขากระซิบชิดใบหู และคืนนี้เธอจะไปกับฉัน เธอส่ายหน้ารัวๆร้องไห้สะอึกสะอื้น ไม่ได้โปรด แต่เขากลับแค่ยิ้ม แล้วทุกอย่างก็ดับวูบลงอีกครั้ง ความมืดมิดกลืนกินทุกสิ่ง เสียงสุดท้ายที่เธอได้ยิน คือเสียงกระซิบเย็นยะเยือกของเขา ลาก่อนเจ้าสาวของฉัน ความมืดมิดปกคลุมทุกสิ่ง เธอรู้สึกเหมือนกำลังจมดิ่ง เสียงรอบตัวเงียบลง มีเพียงเสียงหัวใจของเธอที่เต้นช้าและหนักขึ้นเรื่อย ฮ่าฮ่า ราวกับกำลังถูกดูดลงไปในห้วงลึกแห่งความตาย เธอพยายามกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมา มือเย็นเฉียบยังคงบีบรัดข้อมือเธอแน่น ร่างของเขายืนอยู่ตรงนั้น ใกล้จนเธอสัมผัสได้ถึงกลิ่นเน่าเปื่อย เธอเป็นของฉัน เสียงกระซิบนั้นดังก้องอยู่ในหัวของเธอ แต่ทันใดนั้น เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากที่ไกลออกไป ปล่อยเธอไปเถอะ เธอสะดุ้งหันขวับไปทางต้นเสียง เจ้าบ่าวของเธอยืนอยู่ตรงนั้น แม้ใบหน้าของเขาจะแสดงออกถึงความหวาดกลัว แต่แววตากลับแน่วแน่ เธอไม่ได้เป็นของนายอีกแล้ว ร่างที่ซีดขาวของอดีตคู่มั่นหันมองเจ้าบ่าวช้า ฮ่าฮ่า ริมฝีปากแตกร้าวนั้นแสแยะยิ้ม เธอฆ่าฉัน เธอทอดทิ้งฉัน เธอไม่สมควรได้รับความสุข แต่เจ้าบ่าวกลับก้าวเข้ามาขวางระหว่างเธอกับเขา แต่ฉันรักเธอ เสียงของเขามั่นคง และเธอได้รับโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ เธอเบิกตากว้างน้ำตาไหลออกมาเงียบ ฮ่าฮ่า มือที่เคยบีบรัดข้อมือเธอแน่นค่อยๆคลายออก อดีตคู่มั่นมองเธอด้วยแววตาที่เปลี่ยนไป เจ็บปวดแต่ไม่ใช่ความเครียดแค้นอีกต่อไป ฉันก็แค่ เสียงของเขาแผ่วเบา ราวกับแม้แต่เขาเองก็ไม่แน่ใจในความรู้สึกของตัวเอง แต่แล้วร่างของเขาก็เริ่มเลือนราง เธอเอื้อมมือออกไปแต่ไม่ทัน เขาถอยหลังไปช้า ฮ่าฮ่า ร่างของเขาสลายเป็นเถ้าธุลีล่องลอยไปในอากาศ พร้อมกับเสียงกระซิบสุดท้าย ลาก่อน เธอยืนอยู่ตรงนั้นรู้สึกได้ถึงความว่างเปล่าที่หลงเหลืออยู่ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็รู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไป มือของเจ้าบ่าวยังคงจับมือเธอแน่น เขามองเธอด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความห่วงใย มันจบแล้ว เธอพยักหน้าน้ำตายังเอ่อคลอ แต่ครั้งนี้ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวด มันคือการปลดปล่อย เสียงดนตรีจากวงออเคสตราเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แขกที่ยังเหลืออยู่เริ่มกลับมามองหน้ากันอย่างมึนงง ราวกับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่เป็นเพียงภาพลวงตา แต่เธอรู้ดีว่ามันเป็นเรื่องจริง เธอหันไปสบตากับเจ้าบ่าว เขายิ้มให้เธอยกมือขึ้นเช็ดน้ำตาบนแก้มของเธออย่างอ่อนโยน เธอสูดลมหายใจลึก ฮ่าฮ่า และในที่สุด เธอก็ก้าวไปข้างหน้า สู่อดีตที่เธอปล่อยวาง และอนาคตที่เธอเลือกเอง จบ